สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็มาเป็นแบบวิดีโอนะครับ เพื่อที่จะได้เรียนกันได้ทุกคนนะครับ แล้วก็สามารถเรียนย้อนหลังได้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 105 นะครับ เป็นเรื่องต่อเนื่องจากคราวก่อนนะครับ มาดูครับวันนี้เราเรียนเรื่อง การหาผลลบ โดยการตั้งลบมีการกระจาย 2 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่าเราจะเรียนอะไรกันวันนี้ เริ่มต้นนะครับ เริ่มจากพัฒนาความรู้ก่อนนะครับ มาดูโจทย์นะครับ คือถ้าใครไม่ทันนะครับ สามารถ stop ได้นะครับ แล้วก็เตรียมตัวให้ทันนะครับ แล้วก็มาเปิด อีกทีตอนที่ครูเริ่มนะครับ มาดูเลยครับ โจทย์บอกว่า ซื้อข้าวสาร 430 บาท อาหารกระป๋อง 291 บาท ซื้อข้าวสารมากกว่าอาหารกระป๋องกี่บาท อยากรู้ว่าข้าวสารเนี่ยซื้อมากกว่าอาหารกระป๋องกี่บาท ก็ต้องเอา อาหารก็เอาข้าวสารมาลบอาหารกระป๋องครับ ก็คือเอา 430 มาลบ 291นะมาดูนะครับ วิธีการลบ ตั้งเหมือนเดิมครับ ตั้งเหมือนที่เคยตั้งครับ 430 ตั้งแล้วก็ลบด้วย 291 0 ลบ 1 ได้ไหม0ลบ 1 ไม่ได้นะครับ 0 ก็ไปยืม 3 มา 3 ถูก 0 ยืมไปก็เหลือ 2 นะครับ 0 ตอนนี้กลายเป็น 10 แล้ว 0 ตอนนี้กลายเป็น 10 นะครับ 10 ลบ 1 ก็เหลือ 9 ครับ ทีนี้นะครับมาดูฝั่งนี้ต่อครับ ดูอันนี้ต่อนะครับ ลบในหลัก 10 ครับ ลบในหลัก 10มี 2 ใช่ไหมมี 2จำได้ไหมมี 2 มี 2 อันนี้เห็นไหมจำได้ไหม2ลบ 9 ได้ไหม2ลบ 9 ไม่ได้2ลบ 9 ไม่ได้ไปยืม 4 ครับ 4 4 ถูกยืมเหลือ 3 4 ถูกยืมเหลือ 3 2 ก็เลยกลายเป็น 12 ครับ 12ลบ 9 ก็เหลือ 3 ครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับ ขั้นที่ 3 ครับ ลบในหลักร้อยนะครับ ตอนนี้เราได้ 3 กับ 9 แล้วเนาะ3 กับ 9 เราได้มาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เมื่อกี้มาถูกยืมไป 4 ถูกยืมไปเหลือ 3 นะครับ3 ไปลบ 2 3ลบ 2 ก็เหลือ 1 ครับ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ 139 นะครับ เพราะฉะนั้นซื้อข้าวสารมากกว่าอาหารกระป๋อง 139 บาทครับ วิธีการสังเกตนะครับก็คือเห็นไหมครับ139 บวก 291 เท่ากับ 430 นะครับ นี่คือวิธีการสังเกตนะครับ ไปต่อครับ เราต้องได้ทำจริงๆครับ เราถึงจะรู้นะครับ เดี๋ยวเราจะข้าม อันนี้ไปนะครับ อ่ะมาดูที่โจทย์เลยครับ มาดูที่โจทย์เลยเมื่อกี้ นะครับมันเป็นการอธิบายนะครับซึ่ง มันจะยาวนะครับไม่เป็นไรเราข้ามมาฝั่งนี้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็จะอยู่ในหน้าที่107นะครับหน้าที่107มาดูเลยดีกว่า ถ้าเราเริ่มทำเนี่ยมันจะง่ายกว่านะครับ อ่ะดูครับโจทย์ถาม724ลบ136 724ลบ136เอา724ตั้งครับ มาเลยครับ4ลบ6ได้ไหม4ลบ6 4ลบ6ไม่ได้นะครับ4ลบ6ไม่ได้ก็ไปยืม2มา2 2ถูกยืมไป1ก็เหลือ1นะครับ2ก็เหลือ1นะครับ4ตรงนี้ก็เลยกลายเป็น14นะครับเป็น14เป็น14เสร็จปุ๊บ นะครับ14 14ลบ6 14ลบ6เหลือ8ครับ14ลบ6ก็เหลือ8ครับ ต่อมา อันนี้เป็น1ใช่ไหม1มาลบ3ไม่ได้เพราะฉะนั้น1ก็ไปยืม7มา7โดนยืมไป1ก็เหลือ6จาก1ก็เลยกลายเป็น11ครับ11ลบ3 11ลบ3เป็นไง11ลบ3ก็เหลือ8ครับ ทีนี้6ครับ6ลบ1ก็เหลือ5ครับคำตอบก็เลย เป็น588ครับ โอเคนะครับ ต่อมามาดูข้อนี้ครับ501ลบ245 501ลบ245เอา501ตั้งเหมือนเดิมนะครับ มาเริ่มลบกันเลยดีกว่า1ครับ1ลบ5ได้ไหม1ลบ5ไม่ได้ครับ1ก็ไปยืม0อุ้ย0ไม่มีค่า0ไม่มีค่า ทำยังไง0ไม่มีค่า0ก็ไปยืม5ครับ0ไปยืม5ครับ5ถูกยืมไป1เหลือ4ครับ0นะครับ0ได้มา1ครับก็เป็น10เป็น10นะ เป็น10ตรงนี้ แต่ทีเนี้ยอย่าลืมนะครับว่า1มายืม0อยู่เพราะฉะนั้น จาก10เนี่ยต้องแบ่งไปให้1เนี่ยอีก1นะครับ นะ จาก10ก็เลยเหลือ9ครับ นะครับแล้วก็อะไร1ตรงนี้ก็เลยกลายเป็น11ครับ เวลายืมเรายืมทีละ10นะครับโอเคนะ11 11ตอนนี้ได้11ละ11ลบ5ก็เหลือ6ครับ9ลบ4ก็เหลือ5ครับ9ลบ4เหลือ5นะครับ4ลบ2ก็เหลือ2ครับคำตอบคือ256ครับ อันนี้มันยังไม่เห็นภาพนะครับ มาดูนี้ดีกว่าโจทย์ข้อ1ของเราเลย603ใช่ไหม603ลบ58 603ลบ58อ่ะมาดูครับ3ลบ8ได้ไหม3ลบ8ไม่ได้3ลบ8ไม่ได้ทำไง3ก็ไปยืม0อ้าว0ก็ไม่มีค่า ทำยังไง0ก็ไปยืม6อ้าว6 6โดนยืมไป1ก็เหลือ5 4 0นะครับ0ก็กลายเป็น10 0กลายเป็น10นะครับ แต่ทีเนี้ย3มันลบ8ไม่ได้ไง3มันก็เลยไปยืม0ซึ่ง0ตอนนี้มีค่าเป็น10แล้ว3ก็เลยไปยืม10มาอ่ะ3ไปยืม10มา10โดนตัดเหลือ9เอาให้3ไปเป็น13นะครับตอนนี้13ตอนนี้ต้องตัดด้วย อ่ะ13 13ลบ8อ่ะ13ลบ8อ่ะ13ลบ8วิธีการนะครับก็คือนับ8ไปถึง13ครับ8แล้วก็9 10 11 12 13วิธีการเราสวนเลยครับ ก็จะได้ออกมาเป็น5ครับ เดี๋ยวนะเขียนให้สวยนะ เป็น5ครับ ทีนี้9 9ลบ5 9ลบ5เรารู้อยู่แล้ว วิธีการลบก็คือนับจาก5ไปถึง9ครับก็เป็น6 7 8 9หาได้4นะครับ5 5ชักลงมาเลยนะครับเป็น คำตอบก็คือ545นะครับ นี่คือคำตอบของเราชึบเสร็จเรียบร้อย ต่อไป435ลบ147เอาหมายเลข7มา มาดูครับ5 5ลบ7ได้ไหม5ลบ7ไม่ได้5ก็ไปยืม3 3ก็เหลือ2เอา5ก็กลายเป็น15ทีนี้15ลบ7ครับ15ลบ7ก็เหลือ8เขียนเลข8สวยๆกัน5ลบ7เหลือ8 2 2ลบ4ได้ไหม2ลบ4ไม่ได้2ลบ4ไม่ได้ก็ไปยืม4มา4ก็เหลือ3 2ก็เลยกลายเป็น12ไม่เอาดีกว่า ขอตัดก่อน ตัดอย่างนี้ เป็น12 12 12ลบ4เหลือ12ลบ4เหลือ8 3ลบ1เหลือ2คำตอบได้แล้ว288 อ่ะเปลี่ยนสีให้หน่อย288ใครไม่ทัน stop ได้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ไปต่อครับ มาดูครับ ข้อ3นี้ใช่ไหมข้อ3นี้นะเห็นไหมข้อ3นี้ข้อ3ข้อ3อ่ะตั้งตรงนี้กัน888ลบ289 289นะครับอ่ะ โอเคมาเลย8ลบ9ไม่ได้เอาไปยืม8มา8ตรงนี้เหลือ7อันนี้ก็เป็น18 18ลบ9ก็เหลือ9 7 7ลบ8ไม่ได้7ไปยืม8มา8ตรงนี้เหลือ7 7ตรงนี้ตัดออกไปเป็น17 17ลบ8เหลือ7ลบ8เหลือ9อ่ะ ต่อมานะครับ ต่อมานะครับ ต่อมานะครับ7ลบ2เหลือ7ลบ2เหลือ5คำตอบก็คือ599 599โอเคนะครับ อ่ะเอามา โอ เคต่อมานะครับต่อมานะครับเดี๋ยวไปอันนี้ต่อ อ่ะทีนี้มาดูข้อนี้ต่อนะครับ 1,000 ลบ613 1,000 1,000 ตั้ง ลบ613 1,000 ลบ613อ้าว0ไม่มีค่า0ลบ3ไม่ได้อ้าว0ลบไม่ได้อันนี้ก็ไม่มีค่าเอาไปลบ1โดนยืมไป1โดนยืมไปเหลือ0อันนี้เป็น10ใช่ไหม อันนี้เป็น10อ้าว0ไม่ยืม10อีกก็เหลือ9เป็น10เหมือนกัน0ไม่ยืม10อันนี้อีกก็เหลือ9อันนี้ก็กลายเป็น10 10ลบ3 10ลบ3เหลือ7 9ลบ1เหลือ8 9ลบ6เหลือ3คำตอบคือ387 เดี๋ยวครูใส่ให้ใหม่นะครับ387นะเลข7เลข7โอเค เท่านี้ข้อนี้ดู205ข้อ5นะครับ234 234ลบ145 234ลบ145ครับอ่ะ4ลบ5ได้ไหม4ลบ5ไม่ได้เอาไปยืม3 3เหลือ2 4กลายเป็น14 4 14ลบ5เหลือ14ลบ5เหลือเท่าไหร่14ลบ5ก็เหลือ9นะครับ14ลบ5เหลือ9ครับ ต่อมา2ลบ4ได้ไหมไม่ได้ ไปยืม2ว่า2เหลือ1อันนี้ก็กลายเป็น12 12ลบ10 12ลบ4 12ลบ4เหลือเท่าไหร่12ลบ4ก็เหลือ ตึ๊ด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 8ไง1ลบ1เหลือ0คำตอบคือ89โอเคนะครับ เห็นไหมเห็นไหม เริ่มได้แล้วนะเริ่มได้แล้วนะ765ลบ199 5ลบ9ได้ไหมไม่ได้ไปยืม6มา6เหลือ5ตอนนี้5เป็น15แล้ว15ลบ9 15ลบไป9นะครับ ก็เหลือ6 5ลบ9ไม่ได้เอาไปตัดอันนี้เป็น6นะครับอันนี้เป็น15แล้ว โดนยืมมา15ลบ9ก็เหมือนเดิมเหลือ6 6ลบ1เหลือ5คำตอบคือ566 566ต่อมา423ลบ136 3ลบ6ได้ไหมไม่ได้ ไปยืม2มา2เหลือ1 3เป็น13 13ลบ6เหลือ 7 1ลบ3ไม่ได้ไปยืม4มา4เหลือ3 1เป็น11ไม่เอาไม่เอาเราจะไม่ทำอย่างนั้น ตัดด้วยเป็น11 11ลบ3เหลือ11ลบ3เหลือเท่าไหร่11เอาไป3 10 9 8อันนี้3ลบ1เหลือ2คำตอบคือ287ต่อนะครับ ต่อมา850ลบ251 0ลบ1ได้ไหม0ลบ1ไม่ได้ไปยืม5มา5เหลือ4 0ก็กลายเป็น10 10ลบ1เหลือ9 4ลบ5ได้ไหมไม่ได้ไปยืม8มา8เหลือ7อันนี้โดน4ก็กลายเป็น14 14ลบ5 14ลบ5ก็เป็น9 2ลบ5ไอ้พูด7ลบ2 7ลบ2ก็เหลือ5คำตอบคือ599คุ้นไหม599คุ้นไหมไม่ต้องคุ้นหรอกมันเหมือนข้อข้างบน มันเหมือนข้อข้างบน นะครับ โอเคนะครับใคร ไม่ทันนะครับสามารถสต็อปได้นะครับ อ่ะไปต่อนะครับ อ่ะมาตรวจสอบความเข้าใจหน่อย นะครับตรวจสอบความเข้าใจ นะครับอ่ะมาดูครับ ข้อ1เลย814ข้อ1เลย814ลบ275 4ลบ5ได้ไหม4ลบ5ไม่ได้ตัด เป็น อันนี้ยืมมาหนึ่งเป็น0อันนี้เป็น14นะครับ14ลบ5เหลือ9ต่อมา0ลบ7ไม่ได้ไปยืม8 8เหลือ7 0นะครับเป็น10 10ลบ7ก็เหลือ3 7ลบ2เหลือ5คำตอบคือ539 ดูข้อ2ต่อนะครับ ข้อ2นะครับข้อ2อ่ะ900 900ลบ340 346 0ลบ6ได้ไหมไม่ได้ตัด ไปยืม0ไม่ได้อีก0ไม่มีค่าเอาไปตัดไปยืม9มา9เหลือ8อันนี้เป็น10แต่10ก็ถูก0ยืมเข้าไปอีกก็เหลือ9อันนี้0ยืมมาแล้วเสร็จเป็น10 10ลบ6ก็เหลือ4 9ลบ4เหลือ5 8ลบ3เหลือ8ลบ3เหลือเท่าไหร่ ก็เหลือ5คำตอบคือ554ต่อมาข้อ3 912ลบ313มาเลย2ลบ3ไม่ได้ไปยืม1 1โดนยืมไปเหลือ0ตอนนี้เป็น12 12ลบ3 12ลบไป3 11 10 9 9 0ลบ1ได้ไหม0ลบ1ไม่ได้ ไปยืม9 9เหลือ8 0 0เป็น10 10ลบ1เหลือ10ลบ1เหลือ9 8ลบ3เหลือ5โอ้คำตอบคุณอีกแล้ว599อีกแล้ว อ่ะมาต่อ666ลบ598 6ลบ8เหลือ6ลบ8เหลือ ไม่มีมันลบไม่ได้ ไปยืมมานี่เหลือ5อันนี้เป็น16 16ลบ8เหลือ8 5ลบ9ไม่ได้ไปยืม6 6กลายเป็น5อันนี้ก็ กลายเป็น15 15ลบ9เป็น15ลบไป9เหลือ6 5ลบ5เหลือ0คำตอบคือ68 นะครับก็ วันนี้นะครับก็ ของชั่วโมงนี้นะครับก็มีเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวให้นักเรียนนะครับทำแบบฝึกหัดนะครับ แบบฝึกหัดนะครับในหน้าที่67ถึง69นะครับ ไปทำแบบฝึกหัดในหน้าที่67ถึง69นะครับ โอเคนะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่เสร็จนะครับก็สต็อปดูได้นะครับแล้วก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ สวัสดีครับ